ตลาดซื้อขายช่วงเดือนมกราคมหรือว่าตลาดหน้าหนาวใกล้จะเปิดแล้วครับนะฮะอาร์เซนอลจะซื้อใครเพิ่มไหมหรือว่าจะปล่อยใครออกไปหรือเปล่าชวนคุยในคลิปนี้หน่อยครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวฟุตบอลกันหน่อยและคลิปนี้ครับจะเป็นเรื่องของการซื้อซื้อขายขายครับตลาด winter หน้าหนาวใกล้จะเปิดแล้วนะครับนี่ปลายธันวาจะต้นจะเป็นปีใหม่ละนะครับเดี๋ยวเข้า Boxing Day ต่างๆนานาก็จะทุกอย่างจะไปเร็วมากนะครับแล้วก็มกราคมก็จะเปิดเลยทันทีนะครับแล้วก็มีการซื้อขายกัน big deal จะมีหรือเปล่ามีใครที่แบบ อยู่ใน list มีความเป็นไปได้แค่ไหนอย่างไรพี่เก่งเมื่อไหร่พี่ต้าจะซื้อกองหน้ามีกองหน้าที่เข้าข่ายบ้างไหมนะครับนะก็เดี๋ยวจะรวบรวมไว้ในคลิปนี้แหละนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยๆไล่เรียงความเป็นไปได้กันแต่บอกงี้ทุกคนก่อนนะนี่เป็นการอัปเดตนะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีสถานการณ์ที่ถูกเปลี่ยนไปตามวันและเวลาด้วยนะครับมันมันมันจะมีปัจจัยต่างๆนานาที่จะสอดแทรกไปในในทุกสัปดาห์ในทุกวันในทุกชั่วโมงแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นฟังเป็นข่าวบันเทิงไปนะครับเป็นกีฬาบันเทิงบันเทิงไปอย่าเพิ่งจริงจังกับมันมากนะครับแต่ก็มีหลายอันที่ผมบอกเลยว่าน่าสนใจและอันนึงที่ผมอยากจะชวนคุยอยากจะชวนวิเคราะห์ก็คือเรื่องของสถานการณ์กองหน้าอาร์เซนอลมีความเป็นไปได้ที่จะซื้อใครมาเสริมทัพในช่วงเดือนมกราคมนี้ไหมและที่ผ่านๆมาเนี่ยเคยมีทำบ้างไหมแล้วทำแล้วมัน work บ้างไหมอะไรแบบนี้เดี๋ยวมาค่อยๆไล่เรียงกันก็แล้วกันนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยชวนทุกคนครับกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันนะฝากกดติดตามพวกเราไว้ด้วยแล้วกันจะได้มีข่าวสารข้อมูลเรื่องของนักตรงนักเตะของอาร์เซนอลเนี่ยนะครับมาอัปเดตกันเป็นประจำแบบนี้นั่นเองนะครับว่าแล้วเราไปลุยกันก่อนเลยนะครับผมเล่าข้อมูลแบบนี้ก่อนแล้วกันว่าตอนนี้จริงๆอาร์เซนอลเนี่ยมีข่าวกับ แนวรุก เพียบนะครับแต่ว่ามีข่าวนะจริงไม่จริงเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งมีมูลน้อยมีมูลมากอีกเรื่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเล่าไปทีละคนทีละคนกันแล้วกันแล้วจะวิเคราะห์ให้ฟังว่าเอ้ยในมุมมองผมผมคิดเห็นอย่างไรแล้วก็อยากจะแลกเปลี่ยนทุกคนนะชวนคุยหน่อยว่าทุกคน คิดว่าอาร์เซนอลจะซื้อไหมนะฮะมีแนวโน้มไหมและจะเป็นใครดีอะไรยังไงนะครับตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยมีปัญหาแนวรุกเลยครับประสบปัญหาในเรื่องของการทำประตูนะครับถึงแม้ว่าล่าสุดกาเบรียลเชซุสจะกลับมาล่างทองซัดแฮตทริกช่วยให้อาร์เซนอลผ่านเข้ารอบในศึกฟุตบอลคาราบาวครับก็ตามนะครับแต่ก็ต้องพูดกันตามตรงว่าไม่รู้ว่าจะเป็นแค่พลุจุดมาโป้งเดียวนะครับแล้วหายไปหรือเปล่าหรือจะเป็นการกลับมาที่สมบูรณ์แบบของกาเบรียลเชซุสนะครับก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้อาร์เซนอล จะซื้อจะซื้อกองหน้าอยู่หลายคนนะครับคายฮาวเวิร์ดก็ยิงประตูแบบถล่มทลายนะครับเล่นในบ้านทุกนัดยิงทุกนัดนะครับพอปิดตลาดปั๊บแม่งเงียบเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันก็มีมันก็มีเหมือนความเสี่ยงอ่ะใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าถ้าซื้อมาเกินนะครับมัน ยิ่งซื้อซูเปอร์สตาร์มาเนี่ยระดับว่าจะให้เขามานั่งสำรองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับและเอามาเป็นตัวจริงคนที่เป็นตัวจริงอยู่แล้วต้อง drop ไปนั่งสำรองมันจะยอมไหมนะครับไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นปัจจัยที่ผู้จัดการทีมต้องคิดด้วยนั่นเองนะครับแต่มาดูในตลาดนาทีนี้หน่อยครับว่าในเดือนมกราคมนี้เนี่ยมีใครพร้อมจะขายบ้างมีใครพร้อมที่จะออกบ้างและอาร์เซนอลสามารถจะไปเกี่ยวดองหนองยุ่งได้ไหมนะครับผมไล่ชื่อแต่ละคนก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูความเป็นไปได้นะครับคนแรกเลยครับดูซานวลาโฮวิชจากยูเวนตุสนะครับกองหน้าวัย ยี่สิบสี่ ปีถือว่าดีกรีไม่ธรรมดาฤดูกาลนี้ก็ไม่แย่นะครับยิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูกับสองแอสซิสต์ทำไมยูเว่ต้องขายล่ะนะครับเดี๋ยวมาคุยกัน คนต่อมาครับมาร์คัส แรชฟอร์ดครับศูนย์หน้าตัวจี๊ดทีมชาติอังกฤษจากค่ายยูไนเต็ดครับนะฮะอาร์เซนอลนี่ชอบทำธุรกิจกับแมนยูเหลือเกินนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รูเบนอาโมริมปักป้ายขายไม่ใช้แน่นอนนะครับถึงแม้ว่าจะมาถึงปั๊บทำประตูอย่างรวดเร็วในยุคของรูเบนอาโมริมก็ตามนะครับแต่ว่า ช่วงหลังเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ในทีมของอาโมริมแล้วนะครับแล้วก็การขายอาจจะเกิดขึ้นในตลาดมกราคมนี้เลยอาร์เซนอลมีโอกาสได้ไหมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับคนถัดมามีหลายคนหน่อยนะคนถัดมานะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับนะฮะศูนย์หน้าของนาโปลีที่ตอนนี้ไปเล่นในลีกตุรกีกับกาลาตาสลายนะครับก็ยิงประตูไปสิบประตูละนะครับกับอีกสามแอสซิสต์นะครับรวมทั้งลีกรวมทั้งบอลถ้วยนะนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันอันนี้ก็นาโปลีก็ไม่ใช้งานแน่นอนแล้วเหมือนกันนะครับมีโอกาสไหมมาคุยกันนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งไม่พูดก็ไม่ได้นะครับวิกเตอร์เกียวเคเรสหรือว่าวิกเตอร์ยอเคเรสนะครับศูนย์หน้าของ Sporting Lisbon คนนี้เนี่ยฟอร์มร้อนแรงสุดๆนะครับทำประตูไปแล้ว ยี่สิบหก ประตูจากการลงเล่นเพียงแค่ ยี่สิบสี่ นัดเท่านั้นเองนะครับถือว่าเป็นโคตรกองหน้าที่น่าจับตามองนะครับไม่ใช่แค่อาร์เซนอลที่อยากได้นะทีมอื่นก็อยากได้ด้วยเหมือนกันมีโอกาสไหม มาคุยกันนะครับอีกสักคนหนึ่งแถมมาหน่อยแล้วกันนะครับโคโลมัวนี่ครับศูนย์หน้าทีมชาติฝรั่งเศสครับที่อยู่กับ เป เอส เช นะครับก็ถูกหลุยส์เอลิเก้ตัดออกจากทีมด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นตลาดมกราคมนี้ก็มีโอกาสที่เขาจะย้ายทีมสูงด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็จริงๆยังมีกับโมฮัมเหม็ดคูดูสนะครับที่เป็นตัวรุกนะอาจจะไม่ใช่กองหน้าตรงๆนะของเวสต์แฮมด้วยเหมือนกันนะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับมกราคมนี้กลายเป็นมีชื่อ big name มากมายนะครับที่อยู่ในตลาดนะครับแต่ว่าไม่รู้ทีมไหนจะคว้าตัวออกไปก็ไม่แน่ใจจริงๆนะครับอ่ะมาค่อยๆไล่เรียงกันเลยก็แล้วกันนะคนแรกนั่นก็คือดูซานวลาโฮวิชก่อนครับศูนย์หน้าชาวเซอร์เบียของจูเวนตุสอายุแค่ ยี่สิบสี่ ปีเท่านั้นเองนะครับมีข่าวกับอาร์เซนอลตั้งแต่ก่อนจะย้ายมายูเว่ด้วยนะครับถ้าจำกันได้นะแต่ตอนนั้นเนี่ยวลาโฮวิชชัดเจนครับอยากเล่นให้กับจูเวนตุสในศึกกัลโช่เซเรียมากกว่าการที่จะย้ายมาเล่นในอังกฤษใน Premierleague กับอาร์เซนอลเหตุผลก็ไม่ซับซ้อนครับ ถูกวินาทีนั้นยูเวนตุสก็คือยอดทีมของศึกกัลโช่เซเรียอานะครับแล้วก็มันการันตีการได้แชมป์นะครับแล้วก็เขาก็มาเขาประสบความสำเร็จจริงๆนะนะครับก็สามารถทำประตูได้อย่างมากมายนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ย ที่มีข่าวว่าจะย้ายออกจากทีมเนี่ยเพราะว่าเขาเหลือสัญญาอีกแค่ปีเดียวครับหลังจบฤดูกาลนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากเสียฟรียูเวนตุสต้องขายครับแล้วก็เอากองหน้าคนใหม่มาทดแทนและมีข่าวว่ายูเวนตุสเนี่ยสนใจที่จะสลับแลกขั้วกับทางด้านของ กาเบรียลเชซุสของอาร์เซนอลซึ่งฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก่อนหน้านี้นะครับคือเชซุสเนี่ยมีมีประวัติที่ดีอายุไม่ได้เยอะมากนะครับถึงแม้ว่าจะเติบโตใน Premierleague มาได้แชมป์กับแมนซิตี้มาแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าอายุเขายังไม่ได้เยอะนะครับยัง ยี่สิบ กลางๆเองนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะย้ายไปเล่นในศึกกัลโช่ซีรีอาเนี่ยผมว่าโอเคนะอาจจะเป็นการสลับขั้วที่ค่อนข้างลงตัวนะเพราะว่าดูแล้วค่าตัวของดูซานวลาโฮวิชกับนั่นกาเบรียลเชซุสเนี่ยแลกกันแบบโดยตรงเลยไม่ต้องมีการเพิ่มเงินเนี่ยผมว่าก็เป็นไปได้ด้วยนะแล้วรายสัปดาห์เนี่ยดูซานวลาโฮวิชไม่ได้รับแพงมากนะครับกาเบรียลเชซุสก็เช่นกันมันอาจจะการเป็นสลับขั้วที่ดีนะครับคือ ยูเว่ก็ไม่อยากเสียวลาโฮวิชไปแบบฟรีๆนะครับอาร์เซนอลเองก็ไม่ได้ใช้กาเบรียลเชซุสอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไม่ได้อยากมีกองหน้ามาเพิ่มอ่ะพูดง่ายๆว่าถ้าเอาใครมาก็อยากปล่อยใครออกไปด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อที่จะ balance เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนานาอันนี้เนี่ยถ้าเป็นแบบนี้อย่างที่ผมพูดนะหรือถ้ามีการเพิ่มตังค์นิดหน่อยเนี่ยอาร์เซนอลผมว่าพร้อมจ่ายอยู่แล้วนะครับดูซานวลาวิชเนี่ยค่าตัวอยู่ที่ประมาณสักเจ็ดสิบล้านยูโรนะครับผมคิดว่า มันมันคงมูลค่าไม่ถึงแล้วแหละเพราะนักเตะมันเหลือสัญญาไม่เยอะนะครับถ้ามันมีสลับไปสลับมานิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าเป็นไปได้นะครับและคลิปนี้ครับสนับสนุนโดย เอฟ ซี Online นะครับตอนนี้มีตัวพ่อป๋องอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลยแนะนำเลยครับลองมาโหลดเล่นดูโหลดตัวพี่ป๋องฟรีด้วยส่วนใครมี Account อยู่แล้วต้องเล่นแล้วปะล่ะนะครับนะรับพี่ป๋องฟรีบวกแปดเลยนะครับนะที่ เอฟ ซี Online เท่านั้นขอบคุณ เอฟ ซี Online ด้วยนะครับไปกันต่อที่วิกเตอร์โยเคเลสครับศูนย์หน้าของ Sporting Lisbon ครับซึ่งก็มีข่าวอย่าง ต่อเนื่องเลยนะครับว่าจะย้ายออกจาก Sporting นะครับแต่ว่าไปเล่นแมนยูไม่ได้นะเพราะว่ารูบินอเมริมเนี่ยมีสัญญายิบย่อยว่าไม่สามารถดึงตัวนักเตะของ Sporting Lisbon เนี่ยมาสู่ทีมแมนยูในฤดูกาลนี้นะครับเพราะฉะนั้นแมนยูหมดสิทธิ์นะจ๊ะ <laughs> ถ้าย้ายมกราคมนี้นะแต่ถ้าเป็นซัมเมอร์ไม่แน่นะครับเพราะฉะนั้น วิกเตอร์โยเคเลสล่าสุดมีการให้สัมภาษณ์ในทิศทางว่าป้ายถัดไปของเขา next station ของเขาคือ Premierleague ครับนะเขาอยากพิสูจน์ตัวเองกับ Premierleague เขาเคยมาเล่นในอังกฤษอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับมาเปรี้ยงปร้างจริงจังเนี่ยกับ Sporting Lisbon นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นการพิสูจน์ตัวเองการที่อยากจะได้ได้ชื่อว่าเป็นยอดกองหน้านะครับมันต้องมา Premierleague ครับนะฮะการยี่สิบหกประตูจากการลงเล่นยี่สิบสี่นัดถือว่าฟอร์มร้อนแรงถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีต่อเนื่องจากฤดูกาลที่ผ่านมานะครับคือถ้าได้ใครได้ไปก็ดีหมดแหละนะครับค่าตัวไม่ได้แพงมากด้วยนะครับอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะครับอาร์เซนอลซื้อได้ใน rate นี้นะครับเชลซีก็ซื้อได้นะครับแมนยูซื้อได้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าซื้อตลาดนี้ไม่ได้เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ทีมอื่นๆก็สามารถที่จะกระโดดมาแจมได้ด้วยเช่นกันแต่การขายวิกเตอร์โยเคเลสในมกราคมนี้เนี่ยผมแอบไม่ค่อยเชื่อเพราะว่า มันเป็นตัวหลักของทีมอยู่อ่ะการขายนักเตะที่ยิงระดับ ยี่สิบถึงสามสิบ ประตูต่อฤดูกาลออกไปในช่วงกลางฤดูกาลเนี่ยเป็นเรื่องบ้าบอคอแตกนะครับเป็นเรื่องที่ไม่มีใครเขาทำกันนะครับในมุมมองผมนะถ้าจะมาอาจจะเป็นช่วงซัมเมอร์เพราะมันจะต้องหาตัวตายตัวแทนด้วยนะครับและตัวตายตัวแทนจะมากลางฤดูกาลแบบนี้จะเล่นได้ไหมแผนการเล่นเป็นยังไงเนี่ยโอ้โห ผมว่าเหนื่อยส่วนตัวผมนะเพราะฉะนั้นผมไม่ค่อยเชื่อว่าวิกเตอร์โยเคเรสจะมาอาร์เซนอลในตลาดมกราคมนี้นะครับไปกันต่อครับมาแคสแรชฟอร์ดครับนะฮะถูกปักป้ายขายแน่นอนแล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยว่ากันว่านักเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้เนี่ยมีค่าตัวระดับต้องร้อยล้านปอนด์นะถึงจะถึงจะถึงจะได้นะเพิ่งต่อสัญญงสัญญาอะไรกันไปด้วยนะครับแต่ครับนะฮะเรื่องค่าตัวเนี่ยพอปักป้ายขายผมเชื่อว่ามูลค่าเดิมไม่ถึงร้อยล้านหรอกนะครับสัก หลักห้าสิบล้านหกสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เยอะแล้วนะครับใครแต่ว่าปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ค่าตัวครับปัญหาอยู่ที่ค่าเหนื่อยครับค่าเหนื่อยของมาแคสแรชฟอร์ดเนี่ยระดับ สามแสน สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์แบบนี้เลยนะครับเยอะมากนะครับกับนักเตะ คุณภาพประมาณนี้อ่ะผมคิดว่าระดับ สามแสน กว่าปอนด์ สามแสนห้าหมื่น อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามากเกินไปสำหรับที่อาร์เซนอลจะจ่ายเพราะฉะนั้นผมไม่คิดว่าอาร์เซนอลจะซื้อ มาแคสแรชฟอร์ดในช่วงมกราคมนี้มุมมองผมนะ แต่ถ้าได้มาผมชอบนะผมชอบแรชฟอร์ดนะผมว่า เจ้าตัวค่อนข้างมี เอกลักษณ์มีหลายๆอย่างที่เป็น ดี เอ็น เอ ที่อาร์เซนอลต้องการนะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะ มาแล้วจะประสบความสำเร็จไหมนะนะครับก็แต่ส่วนตัวไม่ค่อยเชื่อว่าอาร์เซนอลจะยอมจ่ายระดับ สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อแรชฟอร์ดนะแต่ถ้าแรชฟอร์ดยอมลดเพดานค่าเหนื่อยลงเช่นแบบกู เอาละมึงเฉด เฉดหัวกูออกจากทีมแมนยูใช่ไหมไม่เป็นไรนะลูกพี่ลูกพี่ไล่ผมออกผมออกผมลดค่าเหนื่อยเอาไปเลยครึ่งเดียวพอนะครับรับแค่แสนห้าพอยอมมาอยู่กับอาร์เซนอลเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับแล้วก็มาได้ล่าความสำเร็จอะไรแบบนี้อันนี้ก็เป็นไปได้นะไม่ใช่เป็นไปไม่ได้และไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นนะนะครับหลายๆครั้งหลายๆกรณีก็มีเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับบางทีคนมันมีตังค์มากพอแล้วอะนะครับมันเรื่องเงินอาจจะไม่ใช่ปัจจัยหลักเสมอไปนะครับแต่ก็อันเนี้ยผมคิดว่ามันน้อยอะโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิดขึ้นนะครับไปกันต่อนะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนหน่อยนะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนหน่อยนะครับวิกเตอร์โอซิมเฮนตอนนี้เนี่ยสัญญาเขายังอยู่กับที่นาโปลีนะแต่ว่าก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับล่าสุดเนี่ยถูกทางด้านอันโตนิโอคอนเต้นะครับ เรียกว่าตะเพิดไล่ออกจากทีมไปซะไม่ได้อยู่ในแผนงานนำทีมแล้วนะครับลูกากูลูกรักกูมาแล้วนะครับวิกเตอร์เชิญออกไปวิกเตอร์ก็จำใจเก็บเสื้อผ้าย้ายออกจากอิตาลีมาที่ตุรกีเล่นให้กับกาลาตาสลายผลงานเป็นยังไง ล่าสุดยิงกันไป สิบ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์รวมทั้ง สอง รายการยูโรปาลีกแล้วก็บอลลีกในประเทศนะครับก็ถือว่าผลงานไม่ได้แย่นะครับระดับ สิบ ประตูยังไม่ถึงครึ่งฤดูกาลเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยมีการเขียนออปชั่นเลยนะครับว่าเดือนมกราคมนี้ถ้ามีสโมสรไหนนะครับ ยื่นข้อเสนอมาและเป็นข้อเสนอที่ดีนาโปลีโอเคนะครับเจ้าตัวโอเคขอย้ายไม่ขอเล่นจนจบสัญญายืมตัวจนถึงจบฤดูกาลนะครับคือการมาเล่นกาลาตาสลายเนี่ยเพื่อได้เล่นเท่านั้นเลยนะครับเพราะว่าถ้าจำกันได้ในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่สามารถซื้อขายทันในช่วงในช่วงตลาดซื้อขายแล้วตุรกีมันปิดช้ากว่าชาวบ้านนะครับมันก็เลยทำเรื่องยืมทันนะครับวิกเตอร์โอซิเมนก็เลยได้ย้ายนะครับนี่คือนี่คือเหตุผลนะที่ทำไมเขาถึงเลือกมาเล่นให้กาลาตาซารายแล้วก็นาโปลีก็ happy ในในเรื่องของการคือไม่ใช้อยู่แล้วอ่ะจะมาให้นั่งอยู่เฉยๆแล้วรับตังค์รายสัปดาห์ไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคนะครับก็เลยอ่ะมีคนมาช่วยจ่ายก็โอเคนะครับทุกอย่างก็เลย win ไปหมดนะครับแต่ ใครล่ะนะครับจะมาเซ้งต่อนะครับมีข่าวว่าเชลซีเพื่อนรักของเราครับหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้วิกเตอร์โอซิมเฮนมากผมอ่ะส่วนตัวผมเลยนะถ้าอาร์เซนอลอยากได้กองหน้าและอยากได้แบบด่วนๆจำเป็นนะวิกเตอร์โอซิมเฮนเนี่ยแหละคำตอบในมุมมองผมนะ ระดับการจ่ายเงินผมเชื่อว่าโอซิมเฮนเนี่ยถ้ามันยอมไปเล่นในกาลาตาซารายลีกตุรกีเนี่ยผมว่าถ้าคุยดีๆเนี่ยเรื่องค่าลงค่าเหนื่อยน่าจะพอเป็นไปได้ แต่ว่าความยากของมันเลยก็คือภาษีของเราเนี่ยมันจะไปสู้เชลซีได้ไหมเพราะตอนนี้เชลซีก็ฟอร์มร้อนแรงนะครับพูดตรงๆว่าเชลซีเป็นทีมลุ้นแชมป์อยู่นะครับอาร์เซนอลอาจจะยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์นะแต่ว่าสถานการณ์เชลซีดูดีกว่า อันเดียวที่เราจะดูดีกว่าเชลซีก็คือเรื่องของการเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่งอาร์เซนอลก็ดันผลงานดีในแชมเปี้ยนส์ลีกด้วยนะครับส่วนเชลซีเนี่ยก็เล่นในคอนเฟอเรนซ์นะแต่ว่าก็แทบจะการันตีว่าอาจจะได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ในฤดูกาลนี้ก็เป็นไปได้นะคือถ้าสมมติว่าวิกเตอร์โอซิเมนมองว่ากูอยากเป็นแชมป์เลยเนี่ยเชลซีอาจจะเป็นคำตอบที่ใช่เลยแต่อาจจะถ้วยเล็กหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็มาลุ้นถ้วยใหญ่อะไรก็ว่ากันไปส่วนอาร์เซนอลอาจจะมีภาษีในการแบบได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับจ่ายรายสัปดาห์ผมเชื่อว่าทั้งสองทีมจ่ายได้ค่าตัวผมเชื่อว่าทั้งสองทีมก็จ่ายได้ด้วยเช่นกันและในมุมมองผมถ้าจะตัดแขนตัดขาคู่แข่งบ้างอาร์เซนอลอาจจะต้องควักเพื่อลากตัววิกเตอร์โอซิเมนมาไล่ล่าตะข่ายให้อาร์เซนอลในในในช่วงตลาดมกราคมนี้นะในมุมมองผมนะผมคิดว่านี่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในหลายๆคนที่ผมจะพูดมานะครับนะอ่ะไปกันต่อนะครับมาถึงคนนี้ครับโมฮัมเหม็ดคูดูสครับนักเตะของเวสต์แฮมทีมร่วมเมืองลอนดอนของอาร์เซนอลอันนี้เนี่ยไม่ใช่กองหน้าโดยตรงครับแต่ก็เป็นหนึ่งคนที่ก่อนมาอยู่เวสต์แฮมเนี่ยอาร์เซนอลก็เคยเล็งเอาไว้นะครับแต่ว่าตอนนั้นเรียกว่า อาร์เซนอลใช้เงินเยอะแล้วนะครับก็เลยไม่ได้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 สมหวังกับโมฮัมเหม็ดคูดูสนะครับปัจจุบันโมฮัมเหม็ดคูดูสครับนะฮะเรียกว่ามีเรื่องของปัญหาต่างๆนานากับทีมต้นสังกัดนะครับอยู่บ้างนะเดี๋ยวรักกันเดี๋ยวดีกันเดี๋ยวรักกันเดี๋ยวดีกันเนี่ยนะครับแต่ว่าก็ถ้าจะย้ายออกเนี่ยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับโมฮัมเหม็ดคูดูสมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ แปดสิบห้า ล้านปอนด์ เมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่ได้รับผมคิดว่าอาจจะราคาสูงไปนิดนึงนะครับในมุมมองผมนะนะก็แล้วก็เล่นริมเส้นเป็นหลักเล่น PlayMaker ได้นะครับไม่ได้เป็นศูนย์หน้าตัวเป้าผมก็เลยอาจรู้สึกว่าอาจจะยังไม่ใช่คำตอบนะในมุมมองผมนะนะแต่ว่าก็มีข่าวก็มาอัปเดตกันนะครับคนสุดท้ายนะครับโคโลมัวนี่ครับกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสของ เป เอส เช ครับอันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับวิกเตอร์โอซิมเฮนก็จะคล้ายๆกับหลายๆคนนะครับที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของผู้จัดการทีมอย่างหลุยส์เอลิเก้นะครับก็เลยมีโอกาสที่จะย้ายออกจากทีมทันทีนะมกราคมนี้เป็นไปได้ก็ถ้าเป็นยุคของอาร์เซน เวนเกอร์ผมบอกเลยว่า เอาคนนี้แหละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอมันเป็นมิเกล อาร์เตต้าไม่ค่อยมั่นใจนะครับนักเตะฝรั่งเศสเนี่ยช่วงหลังไม่ค่อยไม่ค่อยประสบความสำเร็จในยุคของมิเกล อาร์เตต้าเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยมีเข้ามาด้วยนะครับมีแล้วก็ไม่ค่อยดีด้วยอ่ะพูดตรงๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยแอบไม่ค่อยเชื่อในดีลนี้เท่าไหร่นะครับสถิติของทางด้านของมัวนี่นะครับเมื่อฤดูกาลที่แล้วครับยิงไปสิบสองประตูกับหกแอสซิสต์นั่นเองนะปีนี้ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะผลงานก็เลยอาจจะยังไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันมากมายนักนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกแรกๆในทีมชาติฝรั่งเศสเหมือนกันนะ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าดีลนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นครับ ปิดท้ายข่าวขายเล็กน้อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะอ่ะมีข่าวว่าเจ้าชายหิมะผมครับทางด้านของคเรนเทนี่จะย้ายออกจากทีมในช่วงมกราคมนี้เลยนะครับเหลือสัญญาอยู่กับอาร์เซนอลถึงแค่มิถุนายนนี้มิถุนายนสองพันยี่สิบห้านี้นะครับแล้วก็มี option เพิ่มไปอีกหนึ่งปีซึ่งผมคิดว่าอาร์เซนอลไม่น่าเลือกเพิ่มนะนะถ้าขายได้ก็คงอยากขายเลยนะครับในช่วงมกราคมนี้เพราะว่าคงไม่อยากเสียฟรีเช่นกันนะแต่ว่าถ้าไม่ไม่นั่นจริงๆก็อาจจะเสียฟรีในช่วงซัมเมอร์ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มีข่าวว่าหลายทีมก็สนใจนะแต่ก็ยังไม่ได้มีเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่นะครับผมก็มองว่านักเตะอย่างเทียนี่เนี่ย ใจก็ชอบอยากให้อยู่ต่อนะแต่ว่าดูวิธีการเล่นแล้วเนี่ยไม่น่าเหมาะกับสไตล์ของมิเกลอาร์เตต้าแต่ถ้าอาร์เตต้าจะเผื่อใจให้พี่นิดนึงเออเก็บน้องเทียนี่ของพี่ไว้หน่อยมันจะดีมากนะครับเพราะเทียนี่ไม่เคยบ่นไม่เคยหือไม่เคยอือเลยนะครับและลงมาเล่นก็เต็มที่ทุกครั้งและขออย่างเดียวขอให้อาร์เตต้าใช้เทียนี่เป็นเทียนี่อย่าไปเปลี่ยนน้องนะครับคือเขาเป็นสไตล์แบ็คขึ้นสุดลงสุดอะอย่าไปเปลี่ยนให้เขาเป็น invert เลยเขาทำไม่ได้นะครับแล้วไม่ใช่ธรรมชาติเขานะครับแล้วมันไม่เด็กแล้วมันยี่สิบเจ็ดแล้วอะนะครับเลือกใช้ใน option ที่เป็นเขาดีกว่าคือเล่นเป็นแบบ wing อะขึ้นสุดลงสุดแบบนี้ดีกว่านะครับในมุมมองผมนะนะครับแล้วก็เป็น option ไปเอาว่าถ้าสมมุติว่าเอาเทนี่ลงนะครับไอ้แบ็คขวามันก็เล่นเป็น invert แทนนะครับเพื่อที่จะยังเป็นสมดุลเดิมอยู่อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นี่นะครับโทมัสปาเต จูเลียนทิมเบอร์ก็สามารถทำได้สบายๆอยู่แล้วนะครับนะก็เป็น option ที่น่าจะดีนะแต่ว่าเอาละมีข่าวว่าถ้าไม่นั่นก็จะขายออกนะเพราะว่าตอนนี้แบ็กซ้ายอาร์เซนอลก็เยอะจริงนะครับมีทั้ง อ่ะมีเทียนี่ มีซินเชนโก มีคาราฟิโอรี มีจูเลนทิมเบอร์ ไมค์ลุยส์เคลลี่ก็เล่นได้อีก ห้า คนละนะครับ ยังไม่นับยาคูบคิวิออยังเล่นได้อีกด้วยนะ โอ้โห ถือว่าเป็นตำแหน่งที่อาร์เซนอลขายไปก็ไม่ได้เสียหายมากนักนะครับนะฮะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของการอัปเดตตลาดซื้อขายในช่วงมกราคมนี้นะครับ อย่างที่บอกไปอันนี้ฟังดูสนุกสนุกก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองเป็นเรียกว่าคาดการณ์กันหน่อย ลองพิมพ์กันสักหน่อยว่าเอ้ยอยากได้ใครมีตัวไหนคุณคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็ลองพิมพ์หน่อยนะครับอ๋อผมลืมตกเป็นประเด็นหนึ่งก่อนที่จะแยกย้ายกัน มิเกลอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์น่าสนใจครับ เขาพูดถึงการซื้อขายนักเตะในช่วงมกราคมนี้เขายอมรับเลยว่า เขาเขามีเขาใช้คำว่าอะไรนะ แปลเป็นภาษาไทยก็ประมาณว่าผมมีลูกทีมที่ผมมีนักเตะที่ดีอยู่ในทีมแล้วอ่ะครับผมประมาณนี้เขามีเหมือนมีตัวเลือกที่ดีมากๆอยู่ในทีมอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น การซื้อขายอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายไม่ได้คึกคักนักแต่ก็เหมือนมีมีหย่อนเอาไว้หน่อยนึงว่าแต่ก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยเชื่อว่าส่วนตัวผมนะผมเชื่อว่าซื้อนะครับจริงๆถ้ามีเวลาอยากจะเล่าย้อนอดีตไปหน่อยว่าเฮ้ยเราเคยซื้อกลางฤดูกาลแล้วแบบประสบความสำเร็จไหมเคยนะครับแล้วก็เป็นซื้อกองหน้าด้วยแหละนะครับอ่ะผมผมเล่าสั้นๆกันแล้วกันนะสามสิบวินาทีนะครับก็คือยุคที่อาร์เซนอลได้แชมป์ไร้พ่าย สองพันสาม สองพันสี่ ครับอาร์เซนอลในช่วงมกราคมเราซื้อ อันโตนิโอเรเยสนะครับนะก็เป็นนักเตะทีมชาติสเปนเป็นแนวรุกมานะครับแล้วก็คว้าแชมป์กับอาร์เซนอลทันทีเลยนะครับก็ถือว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนแบบต้องการคนที่จะมาเนี่ยเหมือนตอนนี้เลยมามาเป็นแบบตัวที่จะทำเกมรุกถ้าในกรณีที่มันตื้อๆตันๆนะครับสามารถเล่นปีกได้สามารถเล่นหน้าเป้าได้อะไรแบบเนี้ยเนี่ยหลายๆคนที่พูดมา ตอบโจทย์นี้เลย คืออาร์เซนอลต้องการคนที่เล่นเกมรุกนะครับเพื่อที่จะที่จะมาสลับสับเปลี่ยนนะครับไม่ใช่อะไรก็โอเดกาดอะไรก็บูโยซาก้าอย่างเดียวนะครับมันมันต้องมีคนอื่นมาเป็นตัวความหวังบ้างหรือมีตัวสับขาหลอกบ้างนะครับเพื่อให้คู่แข่งเนี่ย จับทางเราไม่ได้นั่นเองนะครับนะอ่ะทุกคนคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกพวกเราด้วยนะครับและถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจฝากกดติดตามคุยกันเนอร์สให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ